อ่าผู้ ผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ไหนเนี่ย
ครับ ที่อำเภอบรบือครับ จังหวัดมหาสารคามครับ
วันนี้วันนี้เอ่อออกตรวจ
ครับ <chuckles> ออกตรวจที่รังสิตครับ
ออกตรวจได้ ได้สวยงามเลยนะวันนี้นะโอ้โหเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างที่จะ
ครับผมครับ
สวยงาม
ครับผม
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไฟต์นี้ไฟต์ที่ห้าแล้วครับ
ห้าไฟต์ติดแล้ว
ครับ แปด แปดครั้งหลังแพ้แค่ไฟต์เดียวครับ
แพ้แพ้ใครขอโทษ
แพ้ไอ้ ซันโวครับ
จำจำได้ไหม อยากแก้มือไหม
ก็น้องเขาใหญ่ครับ <chuckles>
ไปไปแพ้ที่ไหนลานเมืองคนเมืองป่ะอ๋อแพ้ที่รังสิตนี่เหรอโอ้โหไฟต์นี้เป็นไงบ้างไฟต์นี้ไฟต์นี้
แพ้ที่นี่แหละครับ <chuckles> ก็ ร่างกายดีครับ ร่างกายดีมากครับ
ค่อนข้างที่จะเข้าเกมเรานะใช่ไหม
ครับ ครับผม
ถอยแต่ว่าก็
ครับ
ก็เข้าเป้าเขาเข้าเข้าเข้าตากรรมการ
ครับ ครับผม
พอใจไหมล่ะเกมการชกไฟต์นี้
ก็ พอใจครับ ครับพอใจในร่างกายตัวเองด้วยครับ
เดี๋ยว โอ้โหวันนี้ชัยชนะวันนี้
ครับ
แปดครั้งแพ้ไฟต์เดียว
ครับ
ชิงแชมป์ได้นะมั้งผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
<chuckles> ยังไม่ถึงหรอกครับ
เอายังไม่ถึงเหรอ
ครับผมยัง ยังไม่ถึงครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าจะชิงแชมป์เนี่ย เรามุ่งเป้าไปที่พิพิกัดไหน
ก็ตอนนี้ <chuckles> เราได้ต่ำสุดแค่ ร้อยยี่สิบแปด ครับ <chuckles>
อ๋อร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบหกได้ไหม
ครับผม ไม่ได้แล้วครับ <chuckles>
ถ้างั้นต้องขึ้นร้อยสามสิบใช่ไหม
ครับผม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วน้องนะ
ครับผม
วันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างวันนี้วันนี้
ก็
วันนี้อ่า
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
อ่ะ
ทีมงานเพชรยินดีครับ เสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทครับ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณพ่อรันครับ
อ่า
ขอบคุณบอสโจครับ ขอบคุณพี่หนุ่มเดินสาย แล้วก็พี่หนุ่มบางกะดี และทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณ ลูกแล้วก็แฟนครับ แล้วก็ครอบครัวครับ
ลูกกี่ขวบแล้วเนี่ยลูกกี่ขวบแล้ว
หนึ่งขวบกับอีกหกเดือนครับ
ขวบเดียว
ครับผม
โอ้โห
พี่หนุ่ม ทักมาบอกในเฟซบอก อ่า สองหมื่นครับผม
มีที่อื่นอีกไหม
ยังไม่มี <chuckles>
อ๋อ
ครับ
ลูกขวบเดียว
ครับผม